คลิปนี้เราอยู่กับ CPU Cooler ระดับพรีเมียมครับ กับ TOUGHAIR 310 จาก Thermaltake ครับ ไม่มีแสงไฟ เน้นประสิทธิภาพในการทำงานโดยเฉพาะใบเขาหนามากครับ ด้านบนครับ โอ้โห ดูดิ มันดูเรียบหรูมาก ๆ นะครับ โลโก้ TT Premium ซี่ฟินมันดูหนามาก ๆ CPU ใช้ประมาณ 50% โอ้ถือว่าเย็นกว่าซิงค์เดิมเยอะครับ ตอนนี้มันมีช่วงที่ CPU รันถึง 100%เราได้เห็นอุณหภูมิสูงสุดมันประมาณ 57 58 ก็อันนี้ก็คือ TOUGHAIR 310 ครับ เป็น CPU Cooler อีกหนึ่งรุ่นที่เราจะมารีวิวให้ได้ชมกันนะครับ ต้องบอกว่าตัวกล่องเนี่ยเล็กกระทัดรัดมาก ๆ เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าภายในกล่องเนี่ยมีbundle อะไรบ้างนะครับ ตัว CPU Cooler เป็นยังไง แล้วก็พัดลมมีลักษณะเป็นยังไงครับ นี่คือตัวกล่องของเขาครับ ก็อย่างที่บอกไปดูเล็กกระทัดรัดมาก ๆ เลยนะครับ ลักษณะดีไซน์ก็ดูแบบเรียบหรูดูพรีเมียมขึ้นนะครับ ตามลักษณะของ TUF Series จากทาง Thermaltake เลยนะฮะ ซึ่งด้านข้างนะครับก็จะเป็นรายละเอียด แต่ละภาษา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์เด่นๆของเขานะฮะ นี่เขาก็จะมีอยู่ตรงนี้นะฮะ ฟีเจอร์ Single Tower นะฮะพัดลม 120 มิล heat pipe ขนาด 6 มิล 4 เส้นนะฮะประมาณนี้ และฝั่งนี้ก็จะเป็นรายละเอียดสเปคของพัดลมและตัว Heat Sink นะครับ แล้วก็รองรับ CPU Intel ก็ไปจนถึง 1200 นะครับ 115X ก็ได้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ AMD ก็รองรับไปจนถึง AM4 เลย แล้วก็ความสูงนะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณ 159.5 นะฮะ ก็ตีว่า 160 มิลได้อยู่นะฮะ ก็เป็นมาตรฐานแหละ ก็อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ พัดลมก็ 2,000 รอบต่อนาทีสูงสุด เดี๋ยวเรามาดูตัว bundle ของเขาละกันว่ามีอะไรบ้าง มีคู่มือครับนี่ TOUGHAIR 310 นะฮะ แล้วก็มีขั้นตอนติดตั้งหมดเลย ใครที่ไม่เคยเปลี่ยน CPU Cooler เองก็ไม่ยากครับ เขาก็จะมีวิธีการทั้งหมดเลย ทั้ง AMD แล้วก็ Intel เลยนะครับ ต่อไปครับ มาดูว่าขาซ็อกเก็ตซิลิโคนอะไรให้มายังไงบ้าง ก็เป็นขายึดต่างๆ โอ้ยังกับให้มาต่อกันดั้มนะฮะ ไปงัดออกครับ เหมือนต่อหุ่นยนต์เลยนะฮะ แล้วก็พวกน็อต และที่สำคัญครับ ไอ้ที่มันน่าสนใจคือ นี่คลิปล็อกเขาครับ เท่ทีเดียว คลิปล็อกเขาเป็นแบบพลาสติก cover แบบนี้นะครับ ปกติเราจะเห็นแบบเป็นขาสีเงินเงินนะ แต่เนี้ยเป็นตัวยึดพัดลม แล้วก็เอาคลิปเนี่ยไปเกี่ยวกับตัว Heat Sink เดี๋ยวเรามาทำให้ดูอีกทีนึงเนาะ แล้วก็อันนี้หลายคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรนะครับ ปกติแล้วเนี่ย เราจะใช้ซิลิโคนเราก็ทาแล้วก็ปาดเลยใช่ไหมแต่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะรังผึ้งเอาไปนาบกับตัว หน้าสัมผัส แล้วก็เอาซิลิโคนปาดให้มันเป็นตามร่องอย่างนี้ มันก็จะได้ลักษณะซิลิโคนที่เขาเรียกว่ากระจายไปทั่วแผ่นของหน้าสัมผัสของ Heat Sink นะฮะ เป็นเหมือนแม่พิมพ์นะครับของซิลิโคนในลักษณะรังผึ้งแบบนี้นั่นเอง และอันนี้คือซิลิโคนนะฮะก็ยังคงเหมือนเดิมในทุกๆรุ่น เป็นแบบเล็กๆแบบนี้หัวทิ่ม ชึบ นี่ ก็ใช้ได้หลายครั้งอยู่นะ เห็นเล็กๆแบบนี้เนี่ย แล้วก็มาพร้อมกับที่ปาดก็มี <laughs> ที่ปาดซิลิโคนครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วก็เป็นน็อตขายึดต่างๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของพัดลมนี่ พัดลมเขาเนี่ยโอ้โหดูแบบแข็งแรงทนทานมากเลยนะ ค่อนข้าง หนักเลยทีเดียว เรามาดู label เขาก่อนแล้วกัน TT 1225นะฮะ ก็ตัวนี้รอบพัดลมสูงสุดถึง 2,000 รอบเลยนะ เห็นใบทึบแบบนี้แน่นอนครับ จากที่ผมได้สัมผัสเรื่องของพัดลมมาเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะใบทึบเขาจะเน้นเรื่องของประสิทธิภาพมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใบใสเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของแสงสีด้วย แต่นี้ไม่มีแสงไฟ เน้นประสิทธิภาพในการทำงานโดยเฉพาะใบเขาหนามากครับ หนาจริงๆ หัวเชื่อมต่อเป็น PWM ครับ ปรับรอบลดรอบได้ แล้วก็ ขอบ กันสั่นนะครับ สีเทา นะฮะใบพัดและกรอบสีดำนะฮะดูเท่ ดูแบบ ดุดันอะ ไม่ต้องมีสีสันอะไรให้มันฉูดฉาดเรามาดู Heat Sink นะครับ พระเอกของคลิปนี้ด้านบนครับ โอ้โห ดูดิ มันดูเรียบหรูมากๆนะครับ โลโก้ TT Premium Heat Sink เนี่ย ค่อนข้างบางดูไม่เทอะทะเลยนะครับ แต่ซี่ฟิน หนามากๆนะครับ ซี่ฟินมันดูหนามากๆ แล้วก็ลักษณะเนี่ยมันเป็นแบบ center ตัว heat sink มันไม่ได้เอียงไปทางใดทางหนึ่งนะฮะนี่ดูตรงนี้ชัดชัดเลยครับ แล้วก็หน้าสัมผัสครับก็ทองแดงเห็นเส้น heat pipe heat pipe ก็จำนวน 4 เส้นขนาด 6 มิลที่เราได้บอกไปนะครับ สำหรับพัดลมตัวนี้ รอบสูงสุดมีความดังเพียงแค่ 23.6 เดซิเบลเท่านั้น ถือว่าค่อนข้างเงียบเลยทีเดียวกับรอบพัดลมถึง 2,000 รอบนะส่วนวิธีติดตั้งพัดลมเนี่ย คร่าวๆแล้วกัน มันจะมีน็อตแบบน็อตยึดพัดลมเข้ากับเคสอะติดลงไปอย่างนี้ เข้ากับกรอบพัดลม แล้วก็ตัวคลิปยึดกับ heat sink มันจะเป็นคลิปหนีบลงไปแบบนี้ ก็ประมาณนี้ฮะก็เป็นอะไรที่แปลกพอสมควรผมคิดว่า มันน่าจะช่วยเรื่องของความแน่นหนาในการยึดติดด้วยแล้วก็ความสวยงามด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็น cover แบบนี้มันก็ดูเท่ดีไม่ต้องเป็นแบบคลิปล็อกที่เป็นแบบตัวหนีบสีเงินอะไรแบบนั้นนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเราไปติดตั้ง CPU Cooler ตัวนี้แล้วก็ทำการทดสอบกันเลยครับทั้งการ burn test ด้วย PowerMax และเอาไปเล่นเกมนะครับว่ามันมีความร้อนสะสมหรือเปล่านะครับไป ตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งตัว CPU Cooler จากทาง Thermaltake แล้วนะครับ กับ TOUGHAIR 310 นะฮะ ซึ่งจะสังเกตว่ามันจะไม่มีแสงไฟใดๆทั้งสิ้นอย่างที่เราบอกไปนะครับ เน้นเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานเลย โดยเฉพาะเลยนะครับ เรามาดูสเปค System ที่เราจะทดสอบในวันนี้นะฮะ เราจับเอาตัว CPU เป็น Intel Core i5 11400 ครับ ตัวนี้ก็เป็น Gen 11 ใหม่ล่าสุดจากทาง Intel นะครับ มาทดสอบในครั้งนี้ ตัวนี้เป็น 6 Core 12 Thread นะครับ Boost สูงสุดไปได้ที่ 4.4 กิกเลยทีเดียว แล้วก็ Mainboard ครับ เป็น Z590 Aorus Pro AX Memory 16 กิกครับ ก็ตัวนี้เป็น XG ของทาง Thermaltake เช่นกัน นี่ติดตั้งสล็อต 2 และ 4 นะครับ กราฟิกนะฮะจะมีโชว์ 2 ส่วนนะครับ ก็คือ UHD Graphic 730 เป็น iGPU ของทาง Intel เองนะครับ แล้วก็ NVIDIA GeForce RTX 2060 ที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมาทดสอบในการเล่นเกมมาดูว่าความร้อนเนี่ยมันระบายได้ดีแค่ไหน แล้วก็เราจะมีการเปรียบเทียบกับ sink เดิมด้วยนะครับ เราได้ทดสอบแบบ sink เดิมไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าประสิทธิภาพของตัวนี้เนี่ยช่วยให้ดีขึ้นมากแค่ไหน อ่ะ มาดู GPU Z นี่นะฮะ ก็จะเป็น RTX 2060 ครับ แล้วก็ UHD Graphic 730 หรือว่า Iris Xe นั่นเอง เบื้องต้นตอนนี้ผมเปิด Capture หน้าจออยู่นะครับ CPU ทำงานอยู่ประมาณ 15%นะครับ ที่เราเปิด Capture หน้าจอเนาะโดยเฉลี่ย อุณหภูมิก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ นี่อุณหภูมิก็ประมาณ 30 ปลายๆถึง 40 เรา reset ไว้ก่อนเลยปั๊บเช่นกันนะครับ ตัว Core Temp ก็แจ้งอุณหภูมิไว้ประมาณนั้น โดยอุณหภูมิห้องเนี่ย อุณหภูมิอยู่ประมาณ 30 องศาเลยนะครับ ไม่ได้เย็นมาก แต่ว่าวิธีการ test ของเราเรา test กับ test bed เราไม่ได้ใส่เข้าไปในเคสนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกับ Power Max ก่อนเลยแบบ Burn Test จัดเต็มไปเลยว่ามันจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ ผมต้องบอกว่าผม burn test แบบนี้กับ sink เดิมแล้วของทาง Intel อุณหภูมิแบบแตะ 100 องศา test ไปประมาณ 2-3 นาทีเองนะครับ มันแตะ 100 องศาผมก็เลยไม่ได้ test ละ ก็คือถ้าเกิด burn test แบบนี้อุณหภูมิมันค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าสำหรับชุดลมของ Thermaltake ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยได้ดีแค่ไหนครับ เดี๋ยวเรา test กันเลย เราจะทดสอบ 5 นาทีแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในตัว CPU เนี่ยผมปรับแบบ auto ทั้งหมดเลย ไม่ได้มีการล็อกคอ clock ไม่ได้ล็อกตัวคูณ ไม่ได้ล็อกค่าไฟแต่อย่างใด ไม่ได้เพิ่มค่าไฟด้วย heatsink เดิมๆที่ติดมากับ CPU เนี่ยโอ้โหผม test ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นปกติหรือเปล่า เพราะว่าผมก็เคยเอายอมรับตามตรงว่าผมเพิ่งเคย test กับ heatsink เดิมของ Intel เนี่ยแหละ แบบ burn test แบบนี้ปกติผมได้เครื่องได้ CPU มาผมก็จะเปลี่ยน heatsink ตลอดไง แต่ครั้งเนี้ยผมอยากรู้ว่า Heat Sink เดิมเปรียบเทียบกับชุดลมอะไรอย่างนี้มันจะแตกต่างกันแค่ไหนผมก็เลยจับมา test ดู ปรากฏว่า โอ้โห มันแตะ 100 องศานะครับ ผมก็ลองเช็คดูแล้ว เอ้ยผมก็เสียบแน่นแล้วนะ ปรับรอบพัดลมสุดแล้วมันก็ยัง 100 องศาอยู่นะครับ ภายในแค่ประมาณ 2-3 นาทีเองอะ แต่ถ้าเกิดเป็นการใช้งานปกติทั่วๆไปนะครับ จากที่การทดสอบแล้วผมบอกเลยแล้วกันว่า ในส่วนของการทดสอบของ sink เดิมในการเล่นเกม Call of Duty Warzone เนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ 70 กว่าองศา นะครับ หรือ 60 ปลายๆประมาณนี้ขึ้นขึ้นลงๆนะครับ แต่ว่า CPU มันวิ่งไม่ได้เต็มร้อยนะครับ มันก็เลยทำให้จริง ๆ แล้วในการใช้งานเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบถึง 100 องศาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า Power Max เนี่ยมันคือการ burn test แบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับการทดสอบ CPU Cooler แหละนะครับ มันอาจจะทำให้เกิดความร้อนที่มากกว่าการใช้งานปกตินะครับ ส่วนการ Export งานก็อยู่ประมาณ 60-70 องศาในการ Export เนี่ยผม Export ไฟล์ 4K อุณหภูมิก็ไม่ได้ขึ้นสูงมากนะครับในการใช้งานจริงๆ โดย CPU ทำงานตอน Export 4K เนี่ยประมาณ 50%ได้ 60%ประมาณนั้นนะครับ ขึ้นขึ้นลงลง ก็ความร้อนอยู่ประมาณ 70 60 ปลายๆถึง 70 ถือว่าถ้าเกิดใช้งานจริงกับ sink เดิมเนี่ย ผมมองว่ามันก็ไม่ได้แบบ โอ้โห วิ่ง 100%แบบที่เรา test Power Max นะ ก็ไม่ต้องกังวลครับใช้ได้ เอาล่ะ ตอนนี้เรา test มาครึ่งทางแล้วประมาณ 2 นาทีครึ่งนะ CPU เนี่ย โอ้โห ดีกว่า sink เดิมเยอะๆ เยอะมากๆนะครับ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 66 องศานะครับ อย่าลืมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปอุณหภูมิห้องตอนนี้ประมาณ 30 ถึง 31 องศาเลยอะ แล้วก็โอ้ สบายๆครับ นี่ Core Temp ก็แจ้งรายละเอียดความร้อนใกล้ๆกัน เฮ้ย ก็ถือว่าโอเคนะ คือชุดลมมันทำให้แบบว่าติดตั้งง่ายสะดวกสำหรับเคสเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็คนที่ไม่ต้องการอะไรที่มันดูแบบเยอะแยะ ดูแน่นเกินไปอะไรแบบนี้ โอเค เรียบร้อย อุณหภูมิสูงสุดแค่ 67 เท่านั้น ในการ burn test นะ ถือว่าโอเคเลยครับ แตกต่างจาก sink เดิมอย่างชัดเจนเลย เอาละต่อไปอันนี้คือการ burn test อุณหภูมิมันจะสูงมากๆ นี่คือสูงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบการเล่นเกมแล้วกันว่าเวลาเราเล่นเกมเนี่ยอุณหภูมิมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาที่เกม Call of Duty Warzone นะครับ เรามาดูเรื่องของการ ระบายความร้อนของ CPU Cooler ตัวนี้นะครับ ก็ นอกจากเรื่องของ frame rate เพื่อนๆก็ดูไปด้วยเลย ตัวนี้เราเล่นกับ RTX 2060 แล้วก็เปิด DLSS ด้วยนะครับ เล่นในระดับ 2K เลยทีเดียวนะครับ ก็ดู frame rate ไปด้วยเลยแล้วกัน แล้วก็เรื่องของความร้อน CPU นะครับ
Battle Royale.
อย่างที่บอกไปว่าความร้อนเนี่ยมันลดลงต่ำกว่าการ
Welcome to Warzone.
burn test อยู่แล้วนะครับ จากที่ผมได้ทดสอบอย่างที่บอกว่าตัว sink เดิมเนี่ยโอ้ 70 องศา
Use your tac map to choose when to deploy from the aircraft.
ได้มั้ง นะครับ โดย CPU การใช้งานเนี่ยก็จะประมาณ
The white circle on your tac map shows where the gas closes in.
นี้เลยเหมือนกันนะครับ เพราะ ว่าผมเล่นเกมเดียวกันนะฮะ
The timer shows how long you have before that happens.
ก็เพื่อนๆ
I suggest pulling your chute before you hit the ground.
ดูอุณหภูมิไป นะฮะ โอ้ไม่ถึง 50 ประมาณ 40 ปลายๆ CPU ใช้ประมาณ
Using your chute lets you glide away from everyone else,
50% โอ้ถือว่าเย็นกว่า
but you'll get on the ground late.
sink เดิมเยอะครับ เยอะ เลย
Targets are up. Get to work.
Search inside the buildings for weapons and ammo. Listen for the hub of nearby supply boxes.
Reloading! Target down! Reloading!
Keep searching the building until you find a better weapon. Grab some armor plates.
Need to reload! Reloading! Taking fire!
Well done. The upper right part of your HUD shows how many enemies remain.
40 ปลายๆนะ ครับ
You need a weapon, soldier. Find one.
ถือว่าโอเคเลยครับ สบายมาก
I'm taking fire! Reloading!
Search the buildings for weapons. Good work. Red dots on the minimap show the location of nearby enemies. Now hunt them down.
ถือว่าเป็นชุดลมที่โอเคตัวหนึ่งเลยนะ
Reloading! I'm hit!
Grab some armor plates. Losing ground.
Target down!
A helicopter will provide extraction to the last survivor. 10 remain, you're nearly done. Eliminate your target, stay out of the gas, and get to extraction.
เกือบตายฮะ เกือบตาย
Good luck.
Target down!
Gas is closing. Get to the new safe zone. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items. Grab some armor plates. Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items. You're the last two. Bring home the win.
โอเคครับ ต่อมาครับ เมื่อกี้เราได้ดูการทดสอบเรื่องของการเล่นเกมไปแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเย็นกว่า sink เก่าเยอะๆเลย ประมาณ 10-20 องศาเลยนะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยสำหรับการใช้งานจริงๆนะครับในการเล่นเกม ต่อมาครับเรามาดูเรื่องของการตัดต่อวิดีโอกันบ้างนะครับ ว่าในการ Export เนี่ยมันจะมีความร้อนสะสมหรือว่าระบายความร้อนได้ดีแค่ไหนนะครับ ที่เราใช้ sink เดิมเนี่ยก็ความร้อนอยู่ประมาณ 70 องศานะครับ เริ่ม run แล้วครับ ก็ CPU วิ่งขึ้นไปถึงประมาณ 50-60% เลยนะครับในการทำงานที่เหลือก็มีการ์ดจอทั้ง 2 ตัวเข้ามาช่วยด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Intel UHD Graphics และ NVIDIA GeForce RTX 2060 อ่ะ CPU ตีว่า run 50%เนาะ Core Clock ก็ 4.2 กิก ตอน Burn Test สูงสุดคือ 67 แต่แน่นอน Export มันไม่ได้ run แบบเต็มที่ 100% ก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ ก็ต่ำกว่าโอ้โหหลัก 10 องศาแหละ ตอนนี้สูงสุดแค่ 51 นะครับ แต่ช่วงนี้วิ่งเฉลี่ยประมาณ 40 กลางๆนะครับ ถือว่าสบายๆครับในการใช้งานจริง ขนาด burn test ยังเป็น 67 องศานะครับ ใช้งานจริงเนี่ยต่ำกว่าแน่นอน ก็ดูแล้วทั้งเล่นเกมและ Export งานจะอยู่ราวๆประมาณ 50 องศานะครับ เออเป็น ชุดลมที่ ประสิทธิภาพดีตัวหนึ่งเลยนะ ตอนนี้มันมีช่วงที่ CPU run ถึง 100%นะครับ เนี่ยช่วงนี้ run 100%แล้ว เราได้เห็นอุณหภูมิสูงสุดมัน ประมาณ 57 58 หมดแล้ว แล้วก็drop ลงมานะครับ จะสังเกตว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันวิ่งไป 100%ก็จริง แต่ว่าอุณหภูมิมันก็ ไม่ได้เท่ากับตอน Burn Test Power Max อ่ะ เดี๋ยวมันมีอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมแถมให้แล้วกัน Export ด้วย Lightroom เพราะว่าการ Export รูปภาพผ่านโปรแกรม Lightroom เนี่ย CPU จะวิ่งเต็มร้อยเลย เราจะได้เห็นเลยว่ามันแตกต่างกับการรันแบบ Power Max ยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดโปรแกรม Lightroom แล้วก็ Import ไฟล์เพื่อ Export เรียบร้อยแล้วนะ ผมไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยเนาะ เรามา Export เลยแล้วกัน จริงอันนี้ผม Copy ไฟล์ให้มันดูเยอะๆ เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะได้ มีระยะเวลาในการ Export ที่นานหน่อยเนาะ132 รูปนะครับ ไฟล์ค่อนข้างใหญ่ ประมาณ 5-6 พันพิกเซลอะนะครับสเกลอะถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 5-6 พันเป็นไฟล์ RAW นะฮะ ลองมา Export ดูเลยครับ CPU วิ่ง100แน่นอน แล้วเดี๋ยวเรามาดูความร้อนกัน นี่ 132 ไฟล์กำลัง Export นะครับ CPU ขึ้นไป100แล้วนะครับตอนนี้ อุณหภูมิครับ ผมยังไม่ได้รีเซ็ตนะเมื่อสักครู่ ลืม <laughs> Core Temp ก็ 55ถึง57 ตอนนี้เฉลี่ยประมาณ 52 Core Temp ก็ 52 Hardware Monitor ก็ 52 นี่ครับ อย่างที่บอกไปครับ หลายคนที่อาจจะกังวลว่าเวลาเรา burn test แล้ว โอ้ความร้อนมันขึ้นสูงจัง แต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงเนี่ย ไม่ถึงต่ำกว่าถึง 10 องศาเลยนะ Power Max ที่เรา burn test เนี่ย 67 องศานะครับ ตอนนี้ก็ 52 เองนะครับ 51 52 CPU วิ่งเต็มร้อยแล้วเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นใครที่หา CPU Cooler ที่จะไปใช้งานไปทำงานครับ ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แหมผมมองว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือในส่วนของ Thermaltake TOUGHAIR 310 นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นพัดลมที่มีดีไซน์สวยมากๆตัวหนึ่งนะฮะจากทาง Thermaltake เลยนะครับ ตัวนี้ราคา 1,790 บาทนะครับ ก็เป็นพัดลมเดียวอย่างที่เห็นเลยนะครับ พร้อมกับประสิทธิภาพเราก็ได้ทดสอบไปให้เห็นแล้วนะครับ หลักๆเลยเนี่ยมันดูล้ำสมัยดีไซน์ดูแบบเท่นะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการเรื่องของแสงสีของไฟนะครับ เน้นในเรื่องของประสิทธิภาพระบายความร้อนเนี่ย ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมจะแปะลิงก์สินค้า สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ และสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทาง Thermaltake ด้วยนะครับ ที่ส่ง TOUGHAIR 310 มาให้เราได้รีวิวในวันนี้ครับ และใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ครับ ฝากด้วยครับ Channel เรานำเสนอเกี่ยวกับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ ในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ และในส่วนของการตัดต่อวิดีโอนะครับ ใครที่สนใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยครับกับ CompleteTV ครับ